นะครับผมได้ของเล่นมาใหม่นะครับผมนะ <laughs> นี่ครับ เป็นเครื่อง ตัวนี้เป็นเครื่อง body โครงสร้าง 5220นะครับ ตัวนี้ครับนะ รอบจัด โครงสร้าง 5220นี่รอบมันจะจัดครับ รอบมันจะจัดมากๆนะครับนะเดี๋ยวผมสีแกะกล่องให้เบิ่งภายในว่าของแถมมีอย่างแน่ครับแล้วก็จะให้เบิ่งตัวเครื่องครับ ตัวเครื่องหน้าตาจะเป็นยังไงครับนี่ครับ ตัวเครื่องมันเดี๋ยวสลับเป็นกล่องหลังครับผม ผมตัดภาพมาตอนเอาออกมาเหมือนเลยทีเดียวครับ เพื่อคลิปวิดีโอสิเดบ่ยาวจนเกินไปครับ ของแถมครับ ของแถมก็จะมี แกลลอนเติมน้ำมันครับหนึ่งอันครับ แล้วก็บาร์ ครับ เป็นบาร์ของยี่ห้อ KaiLo ครับ มันอ่านว่า KaiLo นะครับเนาะ เดี๋ยวผมสิเอาแอป แปลภาษามาเปิดฟังจะหน่อยครับ มันอ่านว่า KaiLo แทบอครับ ผมเปิดก่อน ผมมีตัวช่วยอยู่นะครับ นี่ครับ ถ้าภาษาอังกฤษนะครับ KAILO ครับ มันจะอ่านว่าประมาณไหน
Kyla.
KaiLo
Kyla. Kyla.
โอเค ถ้าคนไทยอ่านจะอ่านว่าจังซี่ครับ ถ้าคนไทย
ไคโล ไคโล
ไคโลพะนะวะ <laughs> คนไทย
Kyla.
KaiLo ครับ KaiLo โอเคอ่ะ มีตัวช่วยครับ มีตัวช่วยยี่มาธรรมดาข่อย บาร์ 11.5 นิ้วนะครับ บาร์ 11.5 นิ้วหนึ่งอันเนาะ แล้วก็มีฟันปลาปากฉลาม น็อตยึดบาร์สองตัว แล้วก็บล็อกคันหัวเทียนครับ คันหัวเทียนคันบาร์คันน็อตยึดบาร์หกเหลี่ยมสองตัวครับ ขนาดใหญ่และขนาดเล็กครับ เบอร์ 4แล้วก็ตะไบแถมหนึ่งอัน แล้วก็ตัวปรับจูนคาบูครับ ไขควงปากแบน น็อตยึดปากฉลาม โซ่ 38P ขนาดเล็กสำหรับใส่บาร์ 11.5 นิ้วหัวลูกปืน safety bar หนึ่งอันครับ มีแค่นี้ครับ basic พื้นฐานครับไม่มีอย่างไรหรอกพี่น้อง หนังสือคู่มือครับ KaiLo KaiLo <laughs> อ่านถึงบ่ค่อย หนังสือคู่มือด้านในจะเป็นภาษาอังกฤษหมดนะครับ ก็จะอ่านไม่ออกเลยมึนตึ๊บครับผมเอาไว้ก่อน ก็จะมีหนังสือผ่านการตรวจสอบครับ วัดกำลังแรงม้ามาให้เรียบร้อยครับ ถูกต้องตามกฎหมายนะครับพี่น้องครับ โอเคครับอ่ะเดี๋ยวมาดูตัวเครื่องเลยดีกว่าครับเดี๋ยวมาเคลียร์ตัวนี้ออกก่อน ครับ มาครับ มาเบิ่งตัวเครื่องกันเลยครับมาทีนี้มาครับเดี๋ยวผมจะให้ดูฝั่งนี้ก่อนครับ ฝั่งชุดสตาร์ทครับเดี๋ยวเบิ่งก่อนไฟก็พอแจ้งกันดีกว่าเป็นมืดๆเนาะ ชุดสตาร์ทนะครับก็จะเป็นแบบลานทดครับเป็นลานเบานะพี่น้องครับลานเบาครับ นิ่มมากๆครับเป็นลานเบาครับ ลานเบาเนาะอันนี้ที่เติมน้ำมันเบนซินนะครับ อันนี้ที่เติมน้ำมันเลี้ยงโซ่ครับเลี้ยงโซ่ ก็เบื้องรูปลักษณ์ภายนอก ฝั่งนี้ก็ถือว่าสวยงามครับในช่องระบายอากาศตรงนี้ครับ สำหรับระบายอากาศพวกชุดจานไฟพัดลมครับ ก็เห็นมาห้องใหญ่ดีอยู่ เอาได้อยู่ ฝั่งด้านนี้ครับ บางมือจับก็ลืมเบิ่งตัวมือจับครับ กระสิบมาประมาณนี้ครับนะ ไกลเร่งก็ถือว่า ไม่แข็งมากจนเกินไปครับถือว่าอยู่ในระดับ พอจะได้ครับ ผมได้เอาทดสอบลองตัดไม้เบิ่งแล้วเราครับแต่ว่าผมยังไม่ได้เฮ็ดคลิปเบิ่งครับผมเอาอีกตัวหนึ่งไปตัดไม้นะครับเนาะแล้วก็ให้ ขาโหดแถวบ้านผมลองไปตัดไม้เบิ่งเขาก็ถือว่าเขาบอกว่ามันแรงดีอยู่เอาอะไรอยู่ครับรอบจัดดี ฝั่งนี้ ตัวนี้ก็เป็นโชคเนาะ เป็นโชคครับ เป็นโชคอันนี้เป็นสวิตช์ปิดเปิดครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็น ฝั่งนี้นะครับ อันนี้เป็นแหวนสเตอร์ เป็นสเตอร์แหวน3 ต่อ 8-7นะครับตัวนี้ครับ ตัวนี้ราคาไม่แพงหรอกพี่น้องนะราคา 2,000 กว่าบาทครับไม่แพงครับจับต้องได้ครับไม่แพงจนเกินไปเนาะ สำหรับคนที่ว่าต้องการของถูกๆแล้วก็แรงดีครับก็ใช้ได้อยู่นะครับเนาะ ถ้อยเสียแบบ2รูครับ คุณภาพก็สิอยู่ประมาณนี้แหละพี่น้องนะ สมราคาครับราคา 2,000 กว่าก็จะได้เกรดคุณภาพประมาณนี้ ตัวแฮนด์จับทำมาค่อนข้างดีครับสำหรับโครงสร้าง520ครับ จะแบบเป็นตุ่มครับเป็นตุ่มหนามแบบนี้ครับ นี่ครับเวลาเหงื่อมันออกมือน่ะเราจับมันจะกระชับมือดีครับนะครับ สวยงามอยู่ครับ สำหรับเจ้า KaiLo นะครับเดี๋ยวเบื้องด้านบน มาดูด้านบนกันดีกว่า ครับดูด้านบนครับ กรองอากาศครับ เดี๋ยวผมจะถอดฝาครอบกรองอากาศให้ดูกรองอากาศภายในนะครับ ช่วงนี้มีคนขอมาครับเขาขอเครื่องนี้ว่าราคาถูกๆราคาที่ไม่แพงครับแต่แรงดีอะไรประมาณนั้นครับ แค่เล็กตัวนี้ก็เวลาซื้อผมไปก็ถอดทิ้งนะครับแต่ว่าผมยังไม่ได้สั่งมาขายเลยครับตัวนี้นะ เดี๋ยวให้ผมลองรีวิว ตัดไม้ให้เบิ่งก่อนครับถ้ามีคนถามถึงเยอะผมก็จะสั่งมาขายครับแต่ถ้ามีคนถามถึงน้อยหรือว่าไม่ถามถึงเลยผมก็ไม่เอามาขาย <laughs> ตามนั้นตรงประเด็นนะครับตรงประเด็น โอเคครับ กรองอากาศก็ เฮ็ดมาสไตล์คล้ายๆโครงสร้าง580ครับส่วนมากโครงสร้าง520นี่จะทำกรองอากาศยาวๆอย่างนี้เนาะ ตัวนี้เฮ็ดคล้ายๆแบบของ580เขาครับแต่ว่าตัวนี้เป็นโครงสร้าง5200นะครับตัวนี้ไม่ใช่580เด้อ ตัวนี้ก็การชักจะสั้นกว่า580ครับการชักสั้นรอบจัดครับรอบที่จัด รอบเครื่องที่ขึ้นเร็วกว่า580นะครับตัวนี้นะ โอเค แต่ว่าความแห้งนั้นถ้าเปรียบเทียบมันก็สู้580บ่ได้ครับ580จะแรงกว่า ปิดไว้ก่อน ครับ เดี๋ยวผมตีเบิ้งซ้ายทีนึงครับ ดูฝั่งนี้ชื่อครับ งานครับเป็นสีบอลเท่าครับชุดโค้งตรงนี้นะ ด้านบนสีส้ม ประมาณนี้ครับ น้ำหนักก็อยู่ที่ประมาณ5 โลกว่าครับ โอเค นะครับ ผมกับซิมี่มาเรื่อยๆครับช่วงนี้ครับช่วงนี้ผมจะมีเครื่องมารีวิวเยอะมากๆครับ ยังไม่หมดนะครับเนี่ยยังไม่หมดนะครับ ยังมีอีกนะครับ ที่ผมยังไม่ได้รีวิวดูครับนะ <laughs> ยังมีอีกยังไม่หมด นะครับ ก็เพราะว่ามันน่าจะเหมาะสำหรับคนที่ชอบของที่ว่าราคาไม่แพงจนเกินไปนะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ประมาณ2,000ผมตีเต็มที่บ่เกิน2,500ไป แต่ว่าผมยังบ่ได้ฮู้หรอกว่าราคาประมาณเท่าไหร่ครับเนาะ เดี๋ยวผมต้องขอเช็คดูอีกทีหนึ่งก่อนนะครับ แล้วก็ตอนที่จะมาขายจริงๆครับ ลองเช็คดูตลาดภาพรวมก่อนนะครับ ว่าราคาน่าจะขายอยู่ประมาณเท่าไหร่ครับเนาะ สำหรับเจ้า KaiLo ครับ KaiLo มันบอกภาษาอังกฤษลิ้นเป็นแข็งๆว่ะ โอเคครับ เดี๋ยวไว้เจอกันตอนที่ผมเอาเครื่องนี้ตัวนี้ไปตัดไม้ครับ ผมจะทำรีวิวให้ดูอีกทีหนึ่งครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ประมาณนี้ครับผม ครับ